สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพ่วงคันนี้จะเป็นรุ่นดัมมือเพลาลอยค่ะ สเปคจะกว้างอยู่ที่เมตร80ค่ะคันนี้จะยาวอยู่ที่3เมตรค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งรุ่นนี้จะบรรทุกได้บ่เกิน5ตันเด้อค่ะ ถ้าเกิด FC คนใดสนใจสามารถจองกับช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย 062-3417441 ค่ะพ่วงคันนี้ก็จะเป็นใส่รางน้ำหน้าซีเป็นโตคัสซี่ค่ะ จะเป็นตัวเพลาลอยเด้อค่ะ จะเป็นคันจะเป็นกระทะผ่าค่ะ ขอบ 16 ค่ะ ยางเบอร์ 750 คันนี้จะเป็นพ่วงด้านนอกสีน้ำเงินค่ะ ด้านในเป็นกระบะสีแดง สีสันก็จะมีหลายสีค่ะ คันนี้ก็จะเปิดได้3ด้านค่ะ สีสันมีหลายสีค่ะ เลือกได้ค่ะ กะช่างบอยก็จะให้ออปชันเต็มคือเก่าค่ะ มีหมวก มีบันได มีราวด้านล่างค่ะ แล้วก็ ช่วงหลังๆนี้ก็จะเพิ่มออปชันให้ลูกค้าแบบแต่งไปในตัวค่ะ จะเพิ่มบังโคลนล้อไปให้ทุกรุ่นเลยค่ะ ทุกรุ่นค่ะ เริ่มต้นตั้งแต่34,000ก็ใส่ให้ค่ะ ปกติจะใส่ตั้งแต่รุ่นใหญ่รุ่นเพลา6ล้อดำขึ้นไปถึงจะใส่ให้ค่ะ มีหมวก มีบันได มีกล่องเครื่องมือค่ะ กล่องเครื่องมือก็สามารถใส่แล้วก็วางของได้จ้า
มีตัวขัดอยู่ต้องถอด
ช่างบอยจะออกแบบราวบนแล้วก็ราวล่างให้มันขัดกันค่ะ เวลาลูกค้าเอาของไปใส่แบบหนักๆค่ะ มันจะบ่แบะตรงกลางเด้อค่ะ ใช้งานได้ง่ายๆค่ะ คันนี้ด้านในเป็นกระบะสีส้ม เดี๋ยวจะพา FC มาชมคอลากใกล้ๆค่ะ อันนี้จะเป็นรางน้ำหน้าซีเป็นโตคัสซี่เด้อค่ะ ซับดามให้แข็งๆ อันนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ค่ะ ตาไก่คอลากแข็ง แล้วอันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างค่ะ ซับดามให้ดามด้านหน้าให้ ช่วงคอลากนี่ก็ซับแบบนี้ให้ทุกคันเลยเด้อจ้ากล่องเครื่องมือนี่ก็มีตัวล็อก ลูกค้าหากุญแจคล้องล็อกได้พร้อมเลยค่ะ ถ้าลูกค้าเอาไปขนมันนี่ก็เปิดด้านข้างแล้วก็โยนมันขึ้นไปข้างบนแล้วก็สามารถตัดมันได้เลยจ้ะ นี่ค่ะราวด้านบน ปึ๊บขัดกับด้านล่าง มันจะแข็งค่ะ คันนี้เอิ้นว่ารุ่นดัมมือเด้อจ้า ถ้าเป็นดัมไฮดรอลิกละถ้าดัมไฮดรอลิกเพลารุ่นนี้ก็อยู่ที่ 95,000 บาทจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นราคาแบบมิตรภาพค่ะ ราคาที่เกษตรกรบ้านเราจับต้องแล้วก็จับบายได้ค่ะก็ราคาจะบ่แรงเกินไป คันนี้ช่างบอยขายอยู่ที่ 47,000 บาท ถ้าเกิดใกล้ๆก็ส่งฟรีค่ะ ถ้าเกิดโซนไกลๆต่างจังหวัดจากสารคามก็จะมีค่าขนส่งอยู่นิดหน่อยจ้า